ได้ในโน้ตบุ๊กก็ได้นะ
โอ้
เครื่องตัดหญ้ากันเรื่อย
ใช่อย่างนั้นเลยใช่นาย
ใช่เป็นคนบอกบอกแสละ
ไม่มีใครบอกครับ
แล้วรู้ได้ยังไง
บางทีผมเดินไปนานะครับ ไปนาใคร
แล้วเรามีรถ ด้วยไหม
มีรถมอเตอร์ไซค์
ไม่นอกจากมอเตอร์ไซค์อะรถรถ รถแต่งซิ่งอะ ไปรับโทษเอาเอง มัน
ฮะ อยู่ไหมใครหมุนนะ ฮะ
เนี่ยปลาลอยทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้ก็ลอย
คือรอยเหล็กอันนี้ครอบไว้ พอพอเหล็กครอบได้มันก็สามารถจะเปิดบานได้แล้ว อันเนี้ยเอ็งเอาอะไรงัด
เหล็กเป็น
เพราะว่าเนี่ยมีทั้งหมด
ทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ยังไม่ว่างกันไง
แล้วแล้วประตูข้างหลังเป็นไง
โอ้โห
น้ำบาดาลที่ไม่ใช่น้ำตื้นนะ ที่เป็นในแบบรถจริงๆจังๆเจาะลึกเลยรถหกสิบเมตรนะท่านวันละสองชั่วโมงให้วันละสองครั้ง
เท่าไรนายตัวนี้ ภาพทำไปไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์เมียผมผ่าตัดปึกตับ
เมียก็ไม่สบาย
ผ่าตัดที่ท้อง
อืมเครียดใช่ไหมพี่ แล้วตอนนี้ขายขายอะไรไปบ้างพี่ที่ขายไปอ่ะ
ขายพวกเศษเหล็กครับ
อ๋อเศษเหล็กได้กี่บาท
ได้ สองพันกว่าบาท น้ำมันไม่รับเมียครับ
อ๋อ
เมีย
ทั้งหมดกี่ครั้ง
สามหน
สามหนใช่ไหม ขนทั้งสามหนเลยหรือเปล่าพี่ ขนของนี่ทั้งสามครั้งเลยป่ะ
สามครั้ง ก็มีเครื่องใช้ไฟ
พวกหินหินไอ้ใบตัดอะไรพวกนี้นะ